เพราะน้ำคือชีวิต คือหัวใจของการดำรงอยู่ของเรา แต่แหล่งน้ำของเรากำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลน การปนเปื้อน และการใช้ทรัพยากรอย่างไม่ยั่งยืน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อร่วมกันดูแลและอนุรักษ์แหล่งน้ำอันมีค่าของเราให้คงอยู่ต่อไป กลุ่มผู้ใช้น้ำคือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากแหล่งน้ำขนาดเล็กที่รวมตัวกันเพื่อประกอบกิจกรรมของกลุ่มที่มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวกัน และได้รับการยอมรับหรือรับรู้จากหน่วยงานราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อการจัดสรรแบ่งปันน้ำระหว่างสมาชิกในกลุ่มดูแลบำรุงรักษาแหล่งน้ำให้อยู่ในสภาพดีและมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังเป็นตัวแทนในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆขั้นตอนการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเริ่มจากการระดมความคิดเห็นจากคนในชุมชนเลือกตั้งคณะกรรมการและกำหนดกฎระเบียบในการใช้น้ำร่วมกันวางแผนการบริหารจัดการน้ำที่สำคัญคือต้องมีการติดตามประเมินผลและปรับปรุงแผนการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำอย่างต่อเนื่อง โดยหลายชุมชนได้พิสูจน์แล้วว่าการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและช่วยให้ชุมชนมีความเข้มแข็งมีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน ทั้งนี้แนวทางการพัฒนาให้กลุ่มผู้ใช้น้ำมีความเข้มแข็งโดยเริ่มจาก หนึ่ง ฝึกอบรมโดยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มผู้ใช้น้ำเข้ารับการฝึกอบรมและศึกษาดูงานในการดูแลบำรุงรักษาแหล่งน้ำหรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำ สอง การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งโดยมีการกำหนดกิจกรรมพื้นฐานวิเคราะห์ความต้องการของกลุ่มผู้ใช้น้ำในแต่ละพื้นที่การกำหนดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์เช่นการกำจัดวัชพืชปรับปรุงภูมิทัศน์หรือกำหนดกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคีของกลุ่มผู้ใช้น้ำโดยการใช้วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นในวันสำคัญเช่นวันอนุรักษ์พัฒนาแม่น้ำคูคลองเป็นต้น เราทุกคนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์น้ำเริ่มจากการใช้น้ำอย่างประหยัด การลดการใช้สารเคมีการปลูกต้นไม้และการร่วมมือกันดูแลรักษาแหล่งน้ำในชุมชนของเรา ร่วมกันดูแลร่วมกันรักษาเพื่ออนาคตของเราและอนาคตของแหล่งน้ำ รวมพลังรักษาแหล่งน้ำ